แมสก่อน
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา ไม่เคยมาถึงนี่เลยมาถึงแค่กูขัน
โอ้
นี่ฆ่าเชื้อโควิดนะครับตรงนี้
มหาคุโน ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธปตุวาติสวาคาโตภะวะธรรมโม สันทิฏฐิโก สัทธาโตภะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตัง
เตนะสาเตนะสุวัติโหตุเยโสป
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธุติยัมปิมยังพันเตวิสุอะระหะโตสัมมาสัมพุทธติยัมปิมยังพันเตวิสุ
ท่านกองเกียรติเต็มสำนาน
สมาธิยามิ
มุสาวาทา เว
วาสยาโนวายาวตาสวิกาตเม สลาธัมมาอัปยากตาปริตาธัมมามหากตาธัมมา
เดือนสิบ ถึงปัจจุบันก็เป็นปีที่
เอกถวายรูปที่หนึ่ง ท่านปลัดอบตท่านสิบเอกประยุทธ์
มังคลังสุปปะตังโสติตา ปะทักขิเนภวตุสัพพมังสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวะ
เอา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 เหรียญไปเอาเอาเหรียญไปไว้เผื่อภรรยา
จังหวัดแล้ว
มณีเทวามณีภูตามณีพลามณีเมขลามณีอินโทมณี
เดี๋ยวนะครับ
รู้สึก รู้สึกจิตใจดีขึ้นนะครับ ก็ ก็น่าจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ที่มาที่วัดนี้นะครับ ก็คิดว่า จะมาอีก ก็มาครั้งแรกก็รู้สึกเลื่อมใสศรัทธา และคิดว่าจะตั้งตั้งใจจะมาอีกครับ คือผมเนี่ยต้องบอกว่า ก็จะต้องไปดูว่าจะจะมีส่วนช่วยในทางไหนบ้างนะครับ ถ้าช่วยได้เนี่ยก็จะช่วยก็จะช่วยอย่างเต็มที่นะครับ ด้วยด้วยด้วยความตั้งใจแล้วเนี่ย ก็จะพยายาม ทุกวิถีทางที่ที่จะพยายามที่จะผลักดันนะครับ ให้ให้ความตั้งใจของท่านปลัดอบตเนี่ย เกิดผลขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้ นำพาความเจริญมาสู่ที่ท่านปลัดตั้งใจไว้นะครับ
ครับท่าน